สวัสดีค่ะเพื่อนๆเกษตรกรนะคะ วันนี้จะพามาดูนี่เลยค่ะ ที่เห็นเม็ดเม็ดตุ่มๆเขียวๆนี้คือ เจ้าดอกของลองกองนะคะ เขายังไม่บานนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เขายังดอกตูมอยู่นะคะ ดอกยังไม่บานนะคะ แต่ที่เราจะพามาดูนะคะ ให้ดูคือจะอวดความดกของเขานะคะ ค่อยๆดูนะคะ เห็นไหมคะ ดกมากนะคะ ดกมากนะคะ นะคะ เนี่ยค่ะ ดกมากนะคะโหนะคะ เห็นถึงขนาดแบบต้องอู้หูกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ ดกเป็นช่ออย่างกับเม็ดพริกไทยเลยนะคะ แต่ว่าดอกยังไม่บานอย่างที่บอกนะคะ นี่นะคะ เป็นลองกองนะคะ เป็นลองกองนะคะ เท่านั้นยังไม่พอที่เราอยากอวดนะคะ เพราะนี่คือลองกองกำแพงแสนนครปฐมนะคะ ของธงชัยสวนสมรมของเรานะคะ จะบอกว่าเป็นลองลองกองเจ้าแรกเจ้าเดียวในจังหวัดนครปฐมนะคะ และด้วยความที่เจี๊ยบเป็นคนใต้นะคะ แล้วก็มีป้าทำสวนอยู่ที่จันทร์นะคะ ไม่ได้อวดหรือโม้นะคะ แต่จะบอกว่าลองกองที่นี่นะคะ เป็นลองกองที่อร่อยมากค่ะ เนื้อเขาจะแห้งอะนะคะ แล้วผิวเขาก็จะไม่ดำนะคะ เพราะว่า ด้วยสภาพภูมิอากาศนะคะ มันไม่เหมือนกันนะคะ ที่ใต้กับที่ทางฝั่งของจันทร์ระยองนะคะ เขาจะมีฝนตลอดฝนชุกนะคะ แต่ที่กำแพงแสนไม่ได้มีฝนขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นลองกองที่ออกมาก็คือจะแห้งนะคะ แล้วก็หวานมีแบบจะบอกว่าไม่เปรี้ยวเลยก็เดี๋ยวจะว่าโกหกนะคะ แต่มันติดเปรี้ยวในระดับที่แบบว่ากำลังดีแล้วก็อร่อยนะคะ นี่ให้ดูนะคะ อ่า นี่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูต้นนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ดกมากนะคะ ออกเต็มต้นเลยค่ะ นี่เดี๋ยวเราคงต้องมาแต่งช่อกันนะคะ เพื่อไม่ให้เขาหนาแน่นจนเกินไป เดี๋ยวจะเลี้ยงแล้วลูกไม่ไม่โตนะคะ เพราะว่ามันดกเกินไปนะคะ นี่นะคะ ดกมากนะคะ ดกมากถึงบอกว่ามากที่สุดดกเยอะจริงๆเลยนะคะ ต้องให้แบบว่ามาเห็นกับตาว่าคือคือมันดกจริงๆอะค่ะ ดกแบบชนิดที่ว่า กิ่งอะ คือจะบอกว่าตั้งแต่ปลูกมาต้องบอกว่าปีนี้นะคะสิบปีที่จะมาอยู่ที่บ้านกำแพงแสนนครปฐมนะคะ จะบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ดกที่สุดเลยนะคะ ดกเยอะมากๆนะคะ ถ้าสมมุติว่าไว้เขาได้ทั้งหมดนี้นะคะ ไม่ต้องเอาออกจะบอกว่ากิ่งหักแน่ๆเลยค่ะ คงรับน้ำหนักไม่ไหวนะคะ นะคะ ลองกองเขาจะแบบอย่างนี้นะคะ เขาออกตามตามกิ่งก้านแบบนี้นะคะ ไม่ได้ออกตรงช่อใบตรงปลายกิ่งนะคะ นี่นะคะ เป็นดอกที่ที่ยังตูมอยู่ทั้งหมดนะคะ ดอกยังไม่บานนะคะ นี่นะคะ ดอกยังตูมทั้งหมดเลย โหเห็นแล้วแบบขนลุกเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาเห็นแบบที่เจี๊ยบเห็นที่อยู่แบบใต้ต้นนะคะ จะเห็นว่าแบบ คือ คือดกแบบดกไม่มีที่ว่างเลยอะค่ะ ดกแบบแน่นดกเขาเรียกว่าอะไร ดกแน่นเอียดเลยค่ะ ดกมากๆนะคะ ดกจนขนลุกนะคะ เห็นไหมคะ เขียวแบบไม่มีที่ให้ว่างเลยนะคะ เห็นไหมคะ ดกมากนะคะ ดกมหา มหาอภิมหาดกเลยค่ะ เห็นไหมคะ โอ้โห เห็นไหมคะ เขียวแบบโอ้โห มโนว่าถ้ามันเหลืองแบบนี้นะคะ เหลืองเต็มต้นจะขนาดไหนนะคะ แบบโอ้โหเลยค่ะ แบบสุดยอดเลยค่ะ แบบโอ้ยอยากให้เพื่อนๆเกษตรได้มาเห็นเหมือนกันนะคะ ว่ามันมันดกอะไรเยี่ยงนี้นะคะ โอ้ นะคะ ดกมาก ดกตะลึงพึงเพลิดในความดกของนาง ดกมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ พามาดูนะคะ พามาดูดอกลองกองกันนะคะ โอเคนะคะ ก็คงต้องลาไปด้วยดอกลองกองดกๆนะคะ วันนี้นี่นะคะ ค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ